สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศกันครับแจ้งวันหยุดนะครับไม่มีหยุดเจอกันพุธออกตลาดพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับเอามือนี้ผู้ชมหลายอยู่นะครับควายกับเขาหลายนะครับในห้างเวียดนามกับเขานะครับอ่ะได้ซื้ออยู่รอขึ้นรถอยู่นะครับในห้างเวียดนามกับเขานะครับทีมงานเวียดนามเขานะครับนะครับคอก พี บี นะครับ ซื้ออ้วนๆใหญ่ๆนะครับไปยางเลาะเบิงนะครับมีควายกันพ่อได้ถามมาเนาะเหมือนนี้นะครับแต่ว่าผู้ชมหลายแน่นอนนะครับวันนี้นะครับผู้ชมหลายควายหลายอยู่นะครับประมาณหกสิบกว่าตัวนะครับเป็นตอนราคากันอยู่มีพอพันอยู่พอพันรอรอ
เนี่ย
พอพันหล่อพอพันจะ
ประวันเตี้ยครับ
พ่อพันสายแคระพ่อพันแคระเนาะ
ชายขุนบรรลือ
ครับขุนบรรลืออย่างนี้เนาะครับหล่อนะครับหางสวยนะครับ ผู้หางสวยนะครับอ่ะย่อบ้างโอ้วายก็เป็นนะครับวายก็เป็นครับสวัสดีก็เป็นนะครับย่อเป็นนะครับอ่าพ่อพันธุ์ครับไข่สองหน่วยไข่ใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าเต็มดีครับเป็นสายแคระรอนะครับเป็นสายแคระรอเจ้าเนื้อนะครับเปิดราคาอะไรเป็นเนี่ยนะครับ
เปิดไว้สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าพันครับครับได้แขวไหมครับ
ยังครับสองปีกว่า
สองปีกว่าตั้งฟันน้ำนมอยู่นะครับ
ครับฟันห่างแล้ว
นะครับฟันห่างแล้วก็ลองชิได้แค่นั้น
ใกล้จะ หล่นแล้วครับ
สองปีกว่านะครับอีก
ฮัดฮัดถอดปอกแล้ว
ถอดปลอกแล้วก็แสดงว่าอีกประมาณห้าหกเดือนก็สิเสื่องได้แล้วเนาะผสมได้นะสองปีครึ่งก็น่าผสมได้สองปีน้อยๆครับครับเอาพ่อพันธุ์รอผสมเนี่ยนะครับสามหมื่นห้าสำหรับเบิ่งดอกข่าวนะรอปะ
ว่ามันหลุดร่อน
เล็บงามนะครับหน้ารอเล็บงามนะครับนะครับหน้ารอเล็บงามนะครับสายย่อสายย่อนะครับเผือกนะย่อกันมัน
บอครับเผือกนั่นเป็นเออพ่อมันเป็นลูกชายเอ้ยหลานเบิ้ม
อันนี้ หลานเบิ้มนะครับ
แม่มันเป็นสายปันสุรินทร์ครับ
นะครับแม่ป่านสุรินทร์พอเบิ้มนะครับพอสายเบิ้มแม่สายป่านสุรินทร์
ควายบีดเองครับ
นะครับขวัญสองไอ้ขวัญถัดมาล่าสองดอกนะครับขวัญดีเนาะจำตัวครับเผือกผิวปอดดีครับอ่าเล็บแก้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาแก้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิ่งดีนะครับจมูกปอดดีผิวปอดดีนะครับ
ปอดไม่มีกะสักเม็ดค่ะ
บอดหมดเลยครับ ขนาดเป็นแม่ดำเลยครับแม่มันเป็นแม่ดำ
แม่ดำแม่ก็ดำแม่ดำด้วยทรงลูกดีพ่อเผือกแม่ดำนะสาวน้อยนะ เหลี่ยมดีพี่น้องสูงประมาณร้อยยี่นะครับ พ่อพันธุ์นี่สูงหลายปานใดนั่น
ร้อยสิบสองสิบสามครับ
ร้อยสิบสามประมาณร้อยสิบสามนะครับสวงแคบดีพี่น้องครับ สาวเผือกเปิดราคาหลายปานใดนะครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
สี่หมื่นห้าพี่น้องอ่ะเบิ่งจมูกพี่น้อง ปอดบ่มีจุดกะนะ ผิวโตดีนะครับ
ปอดเลยครับควายตัวนี้
ฟรีหนึ่งร้อยกิโล
ครับ
บีดเองกับมือ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งนะครับหนูนางฟาร์มพี่น้องเนาะขวัญจับดีนะนะเผือกสวยพี่น้องสี่หมื่นห้าเนี่ยอันสามหมื่นห้าพอพัน เล็บ ก็ว่าพอพันเนี่ยสายย่อเนี่ยเล็บงาม
ฝึกสวัสดีเข้าโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว
ขานี่ <laughs> นะครับสวัสดีนะนะสวัสดี นะเอ่อสวัสดีน้ำเอ่อสวัสดีก็เป็น
สวัสดี
<laughs> เอ่อสวัสดีก็เป็นนะพอพันธุ์สวงดีหลังดีพี่น้อง
ที่แรกว่าสิไปเอาไปงานร้อยเอ็ดเดี๋ยวมันบ่มีเวลา
หน้าตารอ ครับ เป็นสิมีงานประกวดอีกนะครับ เอาไป <laughs> นอน อากาศมันดีพี่น้อง รอดิครับลง รอเพราะว่า คือก่อนหน้านี้สายเผือกไอ้สายบ่แม่นสายย่อสิแบบหน้าตาแบบ หน้าตาบ่ค่อยรอปานใดนะครับแต่ว่าอันนี้คือแบบรอเลยนะครับรอเลยนะครับ เป็นยางรอเบิ่งนะครับมีควาย ครับสายพัฒนาเบิ่งนะ ครับไปเบิ่งควายสายพัฒนากันนะ ครับเล็กน้อยๆรอๆนั่นตัวแม่คือตัวผู้ครับ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ครับ
กับตัวผู้
ครับ
สาวหน่อยจักบาทครับ
เออสองหมื่นสอง
สาวสองนะสองหมื่นสองพันนะ
ครับ สายเบิ่มครับทั้งคู่
สูง อ่ะสายเบิ่มทั้งคู่พี่น้องครับสูงประมาณร้อยสิบห้าบวกนะครับร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบนะครับ ย้อนแสงมุมนะโอ้หาง นะครับ เสมอเข้าพี่น้องครับ ไปไป อยากตื่นสนามในดอนควายดอนตื่นสนาม <laughs> เอานะครับ เป็นควายอ่างลึกนะครับ สาวน้อยกับหนุ่มน้อย
หนุ่มน้อยสิบหกห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยมันนะครับพ่อพันธุ์นะครับ ควายน้อยตัว
สายเบิ่มทั้งคู่
สายเบิ่มทั้งคู่ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
แปดเก้าหนึ่งเจ็ด
แปดเก้าหนึ่งเจ็ดสนใจโทรมาสอบถามดูนะ
ได้อีกตัวหนึ่ง
ครับ
อันนั้นช้างอุดร
เอาลูกสาวลูกสาวครับ
ลูกชายครับ
ลูกชายพ่อพันธุ์ช้างอุดร
ครับผม
เปิดราคาอะไรไปเนี่ย
สามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองพันสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ รอได้หมอนี่นะผิวดีนะครับเอาเล็บนะครับ
ควายเก้าเดือนครับ
เก้าเดือน หน่วยการดีขนาดใหญ่ยาวน้องลูกชายช้างอุดรแข้งขาดีเล็บสวยนะครับท้ายสวยสวงแคบดีนะครับ สวาบแคบดีนะครับเอาขวัญทัดมาล่าดอกหนึ่งนะครับหูซ้ายนะครับ สวงแคบดีสวาบแคบดีหลังนะครับหลังข้อนะครับถ่ายโค่นหางใหญ่ เอาไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยไข่เสมอนะครับไข่รอหมอนี้นะครับ รออยู่รอรอ โตเง่าดีนะครับนะ สมส่วนดีนะครับสัดส่วนใดนะครับเง่านะครับ ส่วงแคบนะครับแข้งขาโอรออยู่ใส่ได้อยู่นะครับคอสองอ่องน้อง หน้ารอรอมึงเบิ่งนะกระบาล นะเบิ่งกระบาลนะครับ หน้ารอกระบาลโหนกดีนะเขาวงเขาเปิดนะครับ รอไปหน่อยนะครับอ่ะลูกชายช้างอุดร แม่เพิ่นสายใดนะครับ
แม่สายเพชรอุดรครับ
แม่สายเพชรอุดรนะครับแม่สายเพชรอุดรพ่อช้างอุดรแม่สายเพชรอุดรนะครับขอบคุณครับ รอดิหมู แม่ม่านหรือแม่สาวนะ
แม่สาว
แม่สาวนะแม่สาวพร้อมผสมแม่สาวรอบผสม ใหญ่
ผ่านรอบหนึ่งรอบ
ผ่านรอบหนึ่งรอบแล้วนะครับเอาขึ้นรอบสองก็เสื่องได้เลยนะครับ สูงร้อย ร้อยสี่สิบสองเปิดราคาอะไรเป็นหนึ่ง
สี่หมื่น
สี่หมื่นร้อยสี่สิบสองสี่หมื่นนะครับอ่ะพอฟัง โอ้ยย่อนแสงครับ อ่าเชิงการใหญ่นะครับหางยาวเครื่องแข็งครับหางใดหางใด สูงครับร้อยสี่สิบสอง ส่วงสวาบแคบดีนะครับกำไรขาดสี่ขา อ่าตาเตรียมแก้มจำครบอยู่เจ็ดจุดอยู่นะครับ ครบเจ็ดจุดนะครับเอาฝันสองทางนี่ ฟันแท้สองคู่นั่นนะกำลังพ่อผสมเลยนะครับ ฟันแท้สองคู่นะ อายุ สามปีกว่า เขาสี่ปีกำลังผสมเลยนะครับ อ่ะ สายนี่ก็นะครับ สายพัฒนาก็สิผสมช่วงนี้ละฟันแท้คู่ที่สองเนี่ยนะครับ ฟันแท้คู่ที่สอง จะเป็นควายงามนะ นิยมนิยมผสมกันฟันแท้คู่ที่สองนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้า
หนึ่งศูนย์เจ็ดเก้านะสนใจโทรมาสอบถามดู ใหญ่เนาะ ร้อยสี่สิบสอง สี่หมื่นสี่หมื่นเนาะ สนใจกันลองโทรมาสอบถามนะ
อยู่บ้านเขา
ครับ
ครับผม ได้กล้วยสามตัวได้ได้ตัวนึง
ได้ ได้ ยางหล่อเหล็กมาทางนี้นะ มื่อนี้นะครับ เพิ่นยืนเบิ่งอย่างกันเพิ่นหุ่มอย่างกัน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ได้ควายเผือกมาครับ
ครับผม
ได้ควายเผือกมา
เอื้อยน้องครับ
เผือกกับน้อง ลอยเศร้าอยู่ สูงลอยไหล ห่อน <laughs> นอน ไล่อะไรจะบาทนะครับ เผือกเผือก นะ นอนลุกลุกละ ตื่นตื่นนอนตื่นนอนเอาสูงนะ สูงประมาณร้อย กว่าๆเมียนหน่อยๆครับ อันนั้นเขาตู่นิดนึงนะครับสายตู่
สิบเก้าห้าร้อยครับคู่
คู่นี่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยไปเป็นคู่พี่น้องครับหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ใจติดต่อกาฬสินธุ์เลยครับ
ครับ นี่เบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
แปดแปด
แปดแปด
สองห้าสอง
สองห้าสองเดี๋ยวนะควายอยู่กาฬสินธุ์ ได้คนละแบบนะครับเผือกปอดดีนะครับ นะครับเผือกปอดดี
ตัวผู้ครับ ตัวเมีย
เอาอันนี้นุ่มน้อย อันนั้นนะครับ สาวตู่นะครับ สองตัวมือน้อยๆ นะครับสองตัวมือน้อยๆโอ้นะครับ สนใจมั้งข้างนี้เป็นต่อควายงามเหมือนกัน นี่แต่ รอๆงามๆนี่หนูมีแต่รอๆเลยมื้อนี้นะครับ ครับเอ่อ มื้อนี้สายควายพัฒนานะครับ ควายสายพัฒนาเข้าสนามหลายนะครับ สาวหน่อยหนุ่มหน่อยนะครับ พัฒนาสายพัฒนาเข้าสนามหลายนะ